สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ็มครับ
ครับซีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เจ
เราอยู่กันที่ Suzuki Maharaj Chanthaburi ที่เดิมครับ
ครับก็ที่ทำงานของพวกเรานี่เองนะครับวันนี้
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรมาบอกคุณลูกค้าหรือทางแฟนเพจเราไหมครับพี่วันนี้
มีเซอร์ไพรส์พิเศษเน้นๆ นั่นก็คือเจ้า Swift ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Swift GL Plus นะครับ ตัวใหม่ของเราที่มีเลขมาด้วย M
เลขนี่ใบหวยหรือราคารถครับพี่
ทั้งใบหวยได้ด้วย แล้วก็ราคารถได้ด้วย
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ เลขเริ่มต้นของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าหกเจ็ด เป็นไง เลขเรียงสวยไหม
แสดงว่าเพิ่มจากตัวเก่านิดเดียวเองไงพี่
ใช่ครับ สปอร์ตขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเป็น GL Plus นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์คู่หน้าเนาะเหนือไฟนี่นะครับ
อื ม
เป็นสีเงินตัดแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไป
อืม
รวมไปถึงชุดแต่งนะครับ มาดูที่ด้านหน้าก่อนเลย ชุดแต่งรอบคันของเรา มีลายสีแดงเอ็มเห็นไหม
อืม โอ้มันตัดกับดำพอดีเลยครับพี่
ใช่ครับ และสีเปิดเปิดตัวของเราเนี่ยเป็นสีดำอยู่แล้วเนาะ พอตัดกับแดงปุ๊บ ดูดุดูเท่ขึ้นมาเลยนะครับ
อืมใช่ครับพี่
ยังไม่พอเรามาด้านข้างกันเอ็ม
ครับ
ด้านข้างเนี่ยได้คิ้ว
โอ้คิ้วซุ้มล้อด้วย
คิ้วล้ออ่าได้ซุ้มล้อด้วยนะครับ
ปกติ จี แอล ธรรมดาไม่มีใช่ไหมพี่อ๋อแบบคือจะเป็นรถเปล่าๆ
ไม่มี ชุดแต่งไม่มีเลย
อื
นะครับ
ม
รวมมาถึงด้านข้าง เราก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้าง ให้ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
นะครับผม
นะครับ
แล้วก็มีอ๋อ
แล้วก็ชุดแต่งก็ยังมีขีดแดงนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วย
ตัดแดง เพื่อตัดดูสปอร์ตขึ้นเนาะพี่เนาะ
อ่า ตัดให้มันสปอร์ตมากขึ้น
วิอันนี้อะไรพี่
เป็นครีบฉลามครับ
โอ
ด้าน้บน บวกครีบฉลามมาให้ด้วยนะครับในราคาย้ำอีกทีว่า
อืม
ห้าหกเจ็ด
แสดงว่าเพิ่มจากตัวเก่านิดเดียวนิดเดียวเองครับ
นิดเดียวแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
โอ้
ไม่พอจากครีบฉลามเลื่อนมาอีกนิดนึง เป็นไง สปอยเลอร์
อือหือ
นะครับ คาดแดงเหมือนกัน
ดำด้านตัดแดงสวยมากพี่
ใช่
มันดูสปอร์ตมากครับ
ใช่ครับ สปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยท่อืคู่ติดกันด้านตรงกลางตรงนี้นะครับ
อ ม อื ม
บวกกับ ลายรังผึ้ง
พึ่งอืม
ที่เข้ากับด้านหน้ากระจังด้านหน้าเลยนะครับ
ครับพี่ ครับ
ตัดสีแดงเข้าไป
ครับ
พูดได้เลยว่า สปอร์ตรอบคันนะครับ
มัน ตัวเก่ามันราคาเท่าไหร่นะพี่ จี แอล ธรรมดาครับ จี แอล ธรรมดา
จีแอล ธรรมดาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน
แล้วคันนี้มัน
ห้าหกเจ็ด
แสดงว่าเพิ่มมาแค่ หนึ่งหมื่น
อ่าใช่ครับ
เพิ่มมาแค่หนึ่งหมื่น
ใช่เพิ่มมาหนึ่งหมื่นลูกค้าได้แบบเต็ม steam สปอร์ตเพิ่มขึ้นมารอบคันเลย
ผมว่าคุ้มครับเพราะว่าถ้าชุดแต่งซื้อต่างหากก็หมื่นกว่าแล้ว
ใช่ครับ
คลิปฉลามก็ของแท้ศูนย์นะครับ
ค่าครีบฉลามเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ครับของ
อยู่สามพันห้า
ใช่
โอ้โหแล้วมีสติกเกอร์มาอีก
ใช่ครับ
ครับ
จะสังเกตนะครับ ด้านหลังชุดแต่งเนาะนี่
อืมสิ
เข้ากับกระจังหน้าเราเลยเป็นลายเดียวกันเลยนะครับ
โอ้ใช่พี่ ใช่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  ถือว่าคุ้มมากพี่
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ จะเปิดตัวในวันที่
ตัวนี้เราจะเปิดตัววันนี้เลยวันที่
วันนี้เลยนะยี่สิบตรงกับวันใช่ครับตรงกับวันศุกร์ของเรานะครับ
ยี่สิบสิงหา ใช่ครับตรงกับวันศุกร์ เอ็มดูความสปอร์ตรอบคันกันไปแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้มันมีอะไรขัดใจพี่อยู่อย่างหนึ่ง
ขัดใจแม่เหรอ
พี่ๆแบบอ่ะขัดใจแม่พี่ๆแบบแบบอยากจะให้มันดูสปอร์ตแบบเต็มขั้นไปเลยนะสำหรับตัว จี แอล Plus ของเราตัวนี้นั่นก็คือตัวล้ออ่ะมันยังเป็นล้อกระทะฝาครอบอยู่เลยมันขัด
อืม เพราะว่าชุดแต่งมันเต็มแล้วจะเป็นล้อกระทะฝาครอบมันเป็นผมผมก็รับไม่ได้ครับแม่
ขัดใจพี่อยู่ ใช่มันมาเต็มหมดแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปเสกตัวล้อปิ้ง ตัวนี้มีจำนวนจำกัดสำหรับสามคันแรกเท่านั้นนะครับลูกค้า
นะใช่ครับคุณลูกค้าสำหรับแม็กนะครับถ้าเบิกศูนย์ใหม่จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่เราแถมให้ลูกค้าฟรีๆไปเลยครับและที่
ใช่ครับ ย้ำอีกครั้งว่า
ใช่
สามคันแรกเท่านั้นนะครับ
สามคันเท่านั้นนะครับเพราะเหลือแค่ แม็กเหลือแค่สามชุดนะครับพี่ซีและที่สำคัญใช้เงินออกรถแล้ววันนี้เรามีโปรด้วย
ใช่ครับโปรแปดแปดแปด
แปดร้อยแปดสิบแปดบาท
ใช่ลูกค้าจอง สามพัน บาท
วันรับรถจ่าย
วันรับรถจ่ายอยู่แค่แปดแปดแปดเท่านั้นผ่อนอยู่ที่
ไม่ถึงสี่พันพี่พี่
ใช่ครับ
โอ้โห ออกรถไม่ถึงสี่พัน
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆ
เจ็ดพันเก้านิดนิดใช่
นะครับ อ่าใช่ลูกค้าได้ทั้ง แต่งเต็มล้อแม็ก
แล้วแม็ก
แถมยังจ่ายน้อยผ่อนเบาอีกด้วยนะครับ
โอ้โหเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้เลยครับพี่ซี
ใช่ครับ
ลูกค้าบางคนเขาอยากใช้เงินออกประมาณนี้แล้วเขาบางคนเขาบรรจุงานแล้วแล้วเขามีงานประจำทำเข้าเงินเดือนหมื่นกว่าเขาก็ผ่อนสบายๆ
อ่าใช่สามารถออกได้เลยเนาะ
ใช่
โอเค
แล้วก็ข้าราชการมีโปรไหมพี่ตอนนี้
ได้ครับตอนนี้สิทธิพิเศษก็ยังเหมือนเดิมนะครับเอ็มข้าราชการรัฐวิสาหกิจ
ครับ ครับ
บริษัทจำกัดมหาชนบุคลากรทางการแพทย์
มหาชน ทางการแพทย์
นะครับสามารถ ได้รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากส่วนลดปกติด้วย
อืม โอ้โห
นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็เข้ามารับชมตัว
จริง
จี แอล
พัด
จี แอล Pack ของเราก่อนนะครับ วันนี้ตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับ
นะครับคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดก็คอม
ที่เพจของเรานะครับ Suzuki Maharaj Chanthaburi เนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานแอดมินคอยตอบคำถามของลูกค้าให้นะครับ
ใช่ครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นไปโชว์ข้างบนกันแหละเอ็มสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยเข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
ที่ปรึกษาการขายทุกท่านยินดีให้บริการนะครับรอลูกค้าอยู่ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคร
ครับ ครับ ครัับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ มาดูรถกันเยอะๆนะครับผม